บอกเพิ่นว่าจะเปิดให้เขา
ครับเปิดให้เบิ่ง
แม่น
ผมไว้กี่ปิดไว้
อันนี้ก็คืออันเก่าครับแต่มีอันใหม่ขึ้นมา
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วเราบ่
ยังค่ะ
เพิ่นกำลังสร้างครับ
หลวงพี่เขียนให้พิเศษในเฉพาะอันนี้แล้วเจ้าค่ะโอ้สาธุแล้วพอสบายแป๊บนึง
กระดาษมา
หลวงพี่สาธุสาธุค่ะเอามาให้พี่คิดพอนานพูดลุกได้
คนคนลุกเลยว่ะ
โอ
บ่
้
ซึ่งคนหัวคนชิงลุกว่ะเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้าค่ะ
อืมว่าเนาะ
ฮ่า
สาธุสาธุสาธุ
ที่ลูกเห็นตอนนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมเอา ส่องมาแห่งม่วนชื่น มีข่าวสารเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขนะครับเนาะ แอดมินเอา ภาพ จอมปลวกวัดกุดแฮ ให้หลวงพี่โต้งเบิ่งนะครับเด้อมือนี้เด้อครับเด้อ เพิ่นถึงกับน้ำตาย่อยเนาะครับเนาะขนชิงลูกหยาบหยาบ เพิ่น เป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับเนาะ เพิ่นก็ได้เขียนตัวเลขให้เพราะว่าเพิ่นเห็นอยู่ในหันได้ครับเด้อเอาขออนุญาต พระอาจารย์เนาะครับเนาะ ทางวัดกุดแฮขออนุญาตเพิ่นหลายๆ เนาะครับเนาะเอามาลงให้รับชมรับฟังนำกันครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อเอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
ศูนย์อยู่ล่าง ศูนย์อยู่บนครับ
อืมศูนย์อยู่ล่าง
ศูนย์ อ่า
อืม
มาได้กว่า
อ
อ
เจ็ด
ื
ื
ม
เออ
ม
นี่แหละ
โอ
สาธุสาธุสาธุ
้
พอเห็นเป็นจังได
ค่ะ
ผมบ่เห็นนะครับ
ไม่เห็นเลยบ่
เจ็บก็ยังบ่เห็นอยู่
<laughs> ผมบ่เห็นนะหรอก
อืม
โอ้เนาะ
อืม
จะคิดหอดอยู่เด้อ
เอ้า
ตัวเดียวกันครับ
ฝาก
ตัวตัวเดียวกันครับ
โอ้ย
คือกันว่าเลขางนเติงเติง
เอออันนี้เพิ่นขึ้นไหม ขึ้นไหมอยู่ข้างนอกอยู่ข้างข้างเลยถ้าขึ้นไหม อันนี้คือตัวเก่า
อ๋อ บ่มีหยังว่า
โอ้ตัวตัวบ่มีหยังบ่ครับ
อืม
บ่ตัวนี้บ่มีหยัง
โอ
โอ้
้
หลวงพี่ไปเห็นนะ เป็นเห็นอยู่องค์เก่า
อืม
บ่มี
ภูมิเก่า
เก่า
อันนี้อยู่ข้างอยู่ข้างเพิ่นน่ะบ่อยู่
ครับ
เจ้าค่ะ
ข้างอันอันเก่า
อยู่ห่างจากบุกเก่ายังสิเพิ่นเพิ่นอยู่ซั่นนะครับ
โอ้เห็นโอ้กันว่ามันเหมือนมโนไปเองเนาะเห็นภาพ
ค่ะ มันกับมโนที่เรามันเห็นเขาเนาะมโนนี่แหละค่ะจนมันเขานี่
เห็นภาพโอ้ยภาพหน้าแม่แล้วเนาะ
ค่ะโอ้บอก อาจารย์
เห็นเห็นขึ้นมาในจิตไหมว่า
เห็นขึ้นมาเลยบอกค่ะ
โอ้ครับผม
สาธุค่ะ
ว่าอะไรล่ะเดี๋ยวคนที่ว่าเป็นบ้าเนาะ
อ
โอื
ม้
เอาเดี๋ยวแต่ตัวเลขอะ สาธุสาธุสาธุแล้วค่ะ
เป็นคนหัวคนจริงวันนี้คือก็จะสิให้
อืม
โอ
เอา
้
มันเงินยากไง
โอ้
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเนาะ
ก็คือ
แม่น
โปรดใส่วิจารณญาณ
เห็นเต็มๆเลยมาครับนี่
แม่นว่า
โอ้แต่ว่าผมจะให้เบิ่งดีป่ะเนาะ
เนาะ
สำหรับ
มันเป็นตัวเดียวกันไหม
ผมจะให้เบิ่งดีป่ะเนาะสำหรับผมคือดูอยู่
ยังว่าอยู่เลขติดศูนย์อยู่คิดว่าอยู่เลขจังได๋ก็มาศูนย์แท้ๆล่ะบุญ
ว่า บาทนี้มั่นใจพี่แล้วเด้อบาทนี้เด้อบาทนี้
มันแม่นหมดเลยนี่นี่ว่า
อืม
ครับ
อันนั้นเลขตอนนี้มึงดูบ่ได้จับนี่ไปเลี้ยงของมันเอง
อันบ่
เออมันครับมันเลี้ยงเลี้ยงของมันเองครับมันได้เข้าหามันเองเลย
แม่แม่ มึงดู ตอนเนี้ยบ่ได้จับเลย
อืม
อ้าวเดี๋ยว
มึงดู
เป็นไรเด้อขออนุญาตพี่น้องเอฟซีจักบาทกันเด้อ
อ๋อมึงดูไปเลี้ยง กันเองเลยแม่
อืมนั่นเห็นบ่
ขออนุญาตหลวง
เลขจับคู่กันเองเลยบัดนี้
ตายไม่หลายเอาโอ้มันเข้ามาไก่บ่อาดล่ะ
อืม
ไหลเข้ามาเลย
อืมก็ตู่โอ้แมน
สาธุ เนาะ
อืม
อีเดีย
เป็นเขียนมาเมื่อกี้นี่
บาทนี้
เนาะเนาะ เอาเอา
โอ้ขอให้เขาเด้อ
อืมอยู่ไสก็ดีเมิดแม่แต่ว่าพากันถือก็
แม่นแม่น
แม่น
เอาเลขนี่ครับเลขไหลเข้ามาหากันแล้วเด้อครับเลขไหลเข้ามากันเลย
โอ้เพิ่นเพิ่นลอยมาหากันเลย
อืม
จับคู่กันเลยครับ
นั่งกันโดนไล่เนาะท่านสบาย
อ
ห้าเจ็ดศูนย์จับคู่กันเลยครับเก้าสามหรือหกสามเก้าสามสามเก้า
ืม อืม
หกสามสามหกนะครับเด้อห้าเจ็ดศูนย์นี่ไหลเข้ามาเลยครับเป็นบ่ บาทนี้ติดกันเลยบาทนี้
เลี้ยงกันงามพร้อมแม่
อืมเลี่ยงกันง่ามขนาดครับเลี่ยงกันง่ามขนาดเลย
อืม
อืมเอาบาทนี้
ดึกกันแขนรถครับพี่น้องเอ้ย
อืมแขนแขนเราเลยบาทนี้
อืม
อืมเอา
โอ้
แต่ว่าเลข เอาจะบอกไปหลายมันหลาย เออ
<laughs>
บอกไปหลายมันหลายโพดนะเอา
อ่า
ว่าไปหลายมันหลาย
ขึ้นอยู่กับโชควาสนา
เอาเอาเอาตัวเห็นเห็นเลยนะครับเอาตาเห็นนี่นะครับเด้อเอาตาเห็นเลย ตาเห็นเลยครับตาเห็นเลย
ถ้ากันเห็นเป็นตัวใดนั่นไปเบิ่งแม่ถ้าไทยมา
แผนกไทยกับไทยอย่างเดียว
ไม่เห็นเลยบ่
อืม
ต้องให้ วิธีคนแล้ว
พ่อพ่อเห็นตัวใด
หูทิพตาทิพ
ผมก็เห็นไม่กี่วางเนี่ยเนาะผม
แต่ว่าอยู่องค์เก่านั่นเจี๊ยบเห็นสิบห้าเด้
บ่ในในสายตาพ่อแม่
องค์เก่า
นะครับได้เอาไว้ให้เบิ่งครับ
ในสายตาแม่เห็นสิบห้าบ่
หา หาหา
คือสิบห้าคือเจ็ดห้า
งั้นเพราะว่านั่น
เออคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ทุกทุกมื้อนี่เจ็ดอันเจ็ดกับหนึ่งน่ะมันเพิ่นว่าตัวเดียวกัน กันว่าญี่ปุ่นน่ะ
อืม
ครับผม
เอาไปเบิ่งนี่
เจ็ดกับหนึ่งน่ะ
ต้องไปเบิ่งในคลิปเพราะว่าผมก็ถ่าย
นะครับเด้อเบิ่งกับคักเด้อครับเด้อให้เห็นคักแล้วบัดนี้
อันนั้นซื่อ
อ๋อเห็นเป็นสิบห้า
ห้าเจ็ดศูนย์สามตัวบนนะครับเด้อ
ๆบ่
ข้างล่างนี่
คล้ายๆกัน
อ่ามันจะคีกันจังน้อยเนาะครับเนาะ
บ่เห็นศูนย์บ่บัดแม่
อ่าว่าเป็นเก้าสามสามเก้าก็ได้ครับ
เห็นเห็นแค่สองตัว
สามเก้าเก้าสามก็ได้เนาะครับเนาะอัน วัดบุรพารามของต้นจานตรงนะครับเด้อ
อืม แล้วเพิ่นเปิดให้อันนั้น
เอา เอานะครับเนาะได้ตรงนี้แล้วเอาเอา
คุณแม่ผู้เคยเคยเห็นเนาะ
อืม
ครับ
ผู้เฮาไว้
วันจุดนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีเป็นงามครับ
มื้อเช้านี่ ครับครับครับมื้อเช้านี่โยมแม่มาจากขอนแก่นบ่ เพิ่นนั่น มาหาอยู่พอถึงอันนี้พอดีนะพอถึงอัน แม่ม่อนนี่ล่ะ
อืม
ครับผม อืมเอามีภาพไป
เอาเบิ่งพิจารณาเบิ่ง
ส่องมันคัก
อืมลูกเขียนบ่ได้เขียนนั่นเตโกเจ้าของเนาะ
ครับผม
ก็เห็นเห็นจังซั่นลูกก็เขียนไปจังซั่นนะ
แล้วก็ผมเชื่อมันครับเชื่อเชื่ออยู่เพราะว่าก็เคยเห็นมา
แม่น
อืมบ่เลยว่า
เห็นมากับตาติ
เคยเห็นมากับตาครับผม
ถ้ากันยังเบิ่ง เบิ่งแล้วก็หัว
<laughs> เอ่อพากันไปเบิ่งซื่อๆอืม
แต่ย้อนมาเสือนี่แล้ว
มันเบิ่งไปจังไดก็เห็นติว่า
อ่าเบิ่งยังไงยังเห็นเบิ่งก็เงียบอยู่ อืม
อืมเราก็ให้ปานนั้นเนาะแต่บ่มีคนเห็นเนาะ
โอ้
มีคนเห็น
คือเห็นคือจูบเจ้าเจ้าได้บ่ของพี่
อืม ก็เลยเบิ่งกับคนซึ่งคนหัวคนชิงลุกนี่
โอ้
เป็นประเภทเดินค่ะจู
มันเหมือน ไปอยู่ณจุดเก่าเนาะตอนมื้อนึงก็ได้
ครับผม โอ้ก็เคยสถานที่ก็เคยรู้จักเนาะ
อืม
อืมขอโทษขอโทษ คือว่า ทุ่มตัวนี้บ่เนาะ
มักมักนำอยู่ นี่ล่ะคิดว่า บ่เดินบ่อนที่ว่าบ่บ่ค่อยมักนี่ที่ว่าเขียนให้ที่แรกกันเลขสามตัวบ่มักคือจังที่ว่าไปเมื่อกี้นี่นะว่า
อืม
คิดว่าจะลงรางเลขตัวที่ว่าน่ะ
อืมบาดอยู่ในหันเห็นพอดี
อืมแม่น
เห็นเป็นสองตัวพอดี
แม่นเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดนี่มันจะเฮี้ยงกันอยู่เมื่อกี้นี่ใน
ครับผม
ในรูป สามตัวก็เรียงกันเลย
โอ้เลี่ยงกันเลย
แม่น
เอาแล้วบาดงานเขาแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ว่าเป็นหยังคือไรมาจากข้างข้างหลังที่เพราะว่าเห็นชัดเห็นชัดครับจากหลังมาหน้านะ
โอ
เห็น้ชัด เป็นที่ว่านั่นตัวสุดท้ายที่เป็นนั่นเขียนว่าเป็นที่เป็นหนึ่ง มันก็เหมือนมีขีดลงมาอยู่จังซี่นะ
ครับผม อืม
แต่ว่าคิดว่าบ่เป็นหนึ่งศูนย์หรอกคิดว่าจะเป็นเจ็ดเป็นละ
ครับผม ก็ต้องเสื้อสายตาแล้วเนาะผู้เคย <laughs> เออผม
เคย เคยสัมผัสมันเคยอยู่กันมาก่อนเนาะ
อ่าผู้เคยเห็นผู้เคยให้โชคให้ลาภคนเนาะ
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่
แม่นบ่ล่ะครับก็ว่าแตอนนี้ก็ว่าซั่นล่ะ มาสามตัวได้ไหม
ห้าเจ็ดศูนย์
อืมมาสามตัว
เขาเลี้ยงกันงามเนาะมื้อนี้เนาะ
มักอยู่ได้ไง
บ่น่าเชื่อเลย
เอาเดี๋ยวนี้ก็งามเบิ่งยังได้งามตะกว่าอยู่
อืม
บ่ทันได้ออกเลยพอจ้ะ ยังเลี้ยงกันลองทองเงินบ่
บ่บ่ออกเลย
อู้
อืม
ขนาดว่าลมพัดไปพัดมายังบ่ออกอยู่
โอ้โอ้ว่าแต่
เออ อู้
เอาชัดเจนบาดนี้ก็
คัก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 
บ่ทุ่มเฮ็ดจังไดแล้วไปทุ่มเด้อคุณพ่อเอ้ยสบายเอ้ย
เก้าสามกับขาดปัดจงวอยู่ ครับครับ
ไปน้ำเอาอย่าอู้ซื่อๆ
อ๋อเมื่อกี้มันหักแล้วนั่นจับใส่บัดนั้นมันไปติดกันเองของมันเนาะติดกันเอง
<laughs> เออติดกันเองเลยบัดนี้
อืมร้อยมาอยู่
อยู่เลย
อืม
สักมั่งได้บัดนี้
อยู่สังมังเลย
โอ้ยครับตามนั้นนะครับเด้อ ให้มักไปชอบก็จังว่ากันลงทุนกันเอา สตางค์สตุ้งสตางค์เป็นของพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน
อืม
พิจารณาเบิ่งครับผม
พิจารณาเนาะ
ครับผม
พิจารณาพอ
อ่าบ่ได้บอกให้เชื่อ
แม่นก็คือว่าแค่แนวทางเนาะพอแค่แนวทางเราถ้า
อืมแต่ว่า ครับผม
ตรงใจหรือถูกใจครับตัวที่มักก็ค่อยว่าเนาะ
อ่า ครับผม แต่จังว่าขึ้นอยู่กับดวง
เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ดวงขึ้นอยู่ที่โชคลาภของเฮานำว่า
อืม ทางคนอยู่
ตัวเลข
ต่างประเทศเขาเจ้าก็มีโชค เขาเจ้าแห่งบ่ได้มาไกล อืมเขาเจ้าก็ยังมีโชคมีลาภ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต้องอยู่น้ำบ้านตลอดเดี๋ยวนี้ ออกจากบ้านบ่ได้
ครับผม
อันตรายครับพอกันไปครับไป
อันตราย ผู้ใดอยู่บ้านถ้าเบิ่งแตะคลิปอย่างเดียว
ครับผม
พอย่อมพอย่อมแม่มันก็อยากมาอยู่แต่
ครับ
มันอันตรายจังว่าล่ะ
ครับ
หา
พอ
อันตราย
หาไว้ก่อนนะครับเนาะอดใจไว้ก่อน
มันยากมากยาก
เออก่อนให้มันฟางซางก่อนค่อยมากัน มาหา
อืม
เพิ่นบ่ห้ามดอกมาจังได๋เพิ่นก็
อืม
แม่น
ให้มาตลอด แต่ว่าช่วงนี้เฮาก็พักก่อน
ป้องกันป้องกันตัวเอง
ครับผม
ป้องกันตัวเองไปนำเนาะ
เบิ่งนำทางช่องก็ได้ดอก
น้ำช่องตแต่ละช่องติดตามช่องแต่ละช่องไว้
อืมอืม ครับผม
แม่นแม่น
อันนี้อยู่ห่างกันอยู่ครับ
ครับ
ทางช่องก็ได้ <laughs> เว้นระยะห่างครับผม
เอ้า ตั้งอยู่บ่พ่อกับแม่ก็ได้
<laughs> เสียงอาจจะว่าชัดเจนนะครับ เพราะว่าอยู่ห่างกัน อ่า มุมกล้องคนละมุมซื่อๆอ่าซูมกันเอาอ่า
เรา
ประเทศแท้อยู่คนละ สิบเมตรพุ่น แต่ซูมเขามากันใกล้เอาเสียงอาจจะว่าชัดเจนขอโทษขออภัยอะไร อ่าแต่ว่าถ้าอยากมีโชคมีลาภอย่าลืมนะครับเด้อจูบเจ้าเจ้าเลย อ่า จากหลวงพี่เพิ่น
มักน้ำเล่นบ่พอ
อ่าครับผม
เนาะ
ผมเชื่อมั่นอยู่ครับ เชื่อมั่นครับ อืมขั้นเห็นจังซี่แล้วก็
ก็ก็จังว่านั่นบ่ก็จังว่านั่นไทยไทยแต่มื้อใดก็เลยถามมันนะ
เง
เพราะถ้าถ้าไทยงวดนี้ลูกก็
งวดนี้แหละครับเพิ่นหัวหัวตะมานี่
มั่นใจลูกแม่ มั่นใจเลยตัว
ครับ